กราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องฝ่ายสุขุสุคน มื้อนี้เฮามาพบพ้อกันกับป้าเก็บเห็ดอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้ป้างามคักอีกแหละพี่น้องจ้า ยี่ก่อนพาพี่น้องมารอเอาเห็ดจ้า เห็ดหูหนูพี่น้อง เก็บจ้าเก็บเก็บ ยี่ก่อนจะเก็บ เห็ดหูหนูไปตากแห้งพี่น้องค่ะ เอาไปตากแห้งไว้แต่กินจ้ามื้อนี้ ติดลบสี่องศานะพี่น้อง แต่ก็ยังมีเห็ดให้เก็บนะจ๊ะ สวยๆเลยค่ะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวก่อนเก็บไปแล้วจะไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะ เอาไปตากแห้งพี่น้อง ปาดปลานี่ยางงามเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่พุ่นค่ะ พุ่นเห็ดขอนหูหนูตะนกแดงจึ้งครึ่งจ้ะพี่น้องต้นทั้งหนาพุ่นแม่ อืม โอ้โอ้โอ้ฝ่าวเก็บ มื้อนี้อัน คึมนะคะ คึมไม่มีแสงแดดนะคะพี่น้อง ติดลบสี่องศาก็ยังมาเก็บเห็ดเฉย อุ้ยพี่น้องเอ้า เดี๋ยวต้นต่อไปยายก่อนเห็นอยู่ อุ้ยขันอัน ยายก่อนเฮ็ดกล่องเลี้ยวก็อย่าพึ่งเวียนหัวด้วยพี่น้อง บาดก็มาทางนี่เห็ดหูหนูหลายนะพี่น้อง ต้นใดกับต้นใดค่ะแดงจึ้งครึ่งอยู่ อืม ทั้งต้นก็มาไว้บางต้นก็มาซ่าเนาะจ้ะ งามงามพี่น้องเก็บเอาเลยจ้าเก็บเอา เห็ดหูหนูงามงาม เอาไปตากแห้งค่ะ ตากแห้งแล้ว พี่น้อง กินได้เป็นปีๆก็ไม่เสียนะคะ นะคะอุ้ย ติดหญ้าขึ้นมาพร้อม ดอกเห็ดงามๆไหมจ้า ผู้ใดก็สิ อดเก็บได้เนาะ เอ้า โอ้ยแต่ละต้นไหมค่ะ ไป นี่พี่น้อง ดูค่ะ บาดงามๆพี่น้อง งามแห้งงามแห้ง เออ เห็ดหูหนูคุ้มค่านะคะ โอ้ยยายก่อนอยู่ในพูดอืม ดกยากได้บัดนี้ เอา ต้องเก็บต้องขาดเอา อือ เอ้าขาดแล้ว เอ้าพี่น้อง จางหอมต่อพี่น้อง เอาไปไปพี่น้อง ไปต่อจ้า พี่น้องเมืองเห็ดนางฟ้าตอนนี้จ้า ว้าดหลายแห้งพี่น้อง เดี๋ยวก่อนสิเอาอยู่ด้วยค่ะเดี๋ยวก่อนสิเอาเพ้นไปตากแดดจ้านี่ตากแดดไปแต่ซุปเนาะค่ะ พ่อเอาได้อยู่แม้พี่น้อง พ่อท่านได้เท่าพ่อเอาได้อยู่จ้าโอ้ยมึงดู โอ้พี่น้อง ป้าดมันคือฉ่ำน้ำแต่ละเหรอ เอาไปทำความสะอาดออกแล้วก็ ตากไปแต่ซุปพี่น้องเฮ็ดกระด้างป่า นี่ถ้าเป็นบ้านบ้านเฮาก็สิเป็นเฮ็ดกระด้างเนาะจ้า อืมเนาะ เพิ่นมาแต่ยามใดเนาะนี่ ปีหน้าเด้อสิได้จำเอาไว้ที่ฟ้าวมาเอาเพิ่นตั้งหัวปีเด้อบัดนี้ นั่นน่ะ ป้าดเกิดมาธรรมศาสตร์งามคักพี่น้องเอ้ย เอาตายก็คือบ่มากินบุเนาะ เอา ดกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง พะโล้พะงานบ่เฮ็ดแบบนี้ โอ้ย เดี๋ยวนี้ก่อนขออนุญาตปาดขาเห็ดก่อนนะจ๊ะ ปาดขาเห็ดใส่ถุงเมื่อซุปพี่น้องเอ้ย เอาบ่เอามีดมาอีกตั้งหากมึงอย่าจื้อแบบที่นี่พี่น้องยี่ก่อนมีดอยู่ข้างนอกจ้าไปแล้วไปแล้ว วันนี้รู้สึกว่าแบตเตอรี่ยายกรอ่อนๆนะพี่น้อง ต้องรีบเก็บไม่ใช่สิหน่วยหน่วยความจำมันเต็มอ่ะ โอ้โอ้โอ้ อย่าเพิ่งตัดไปก่อนฉันนะวิดีโอฉันนะ เออ พี่น้อง เอาไปแล้วจ้า พี่น้องเกิดอย่างงามเลยค่ะ อย่างนี้สนไหมเอาไหมคะ เดี๋ยวนะ ก่อนให้ดูรอบๆสิ โอ้โหอิโนกิกอนนี้อย่างสวยเลยพี่น้อง นี่ เก็บไปหมกจ้ะสวยเลย ก่อนนี้ก็เดียวก็ได้หมกแล้วพี่น้อง เก็บเลยจ้า มึงอิโนกิขอนนี่พี่น้อง มึงดูค่ะ หลายแห้งพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆพร้อมนะคะดอกสะอาดสะอาดมึงด้วยพี่น้องป้าดสุดขอนไปฝุ่นนะ เอามาพี่น้องมาเก็บเอามาเก็บไปแกงจ้า พี่น้องเยก่อนพาพี่น้องมาหาเห็ดนี่ปลาละหมอคักคักค่ะ แล้วก็เห็ดหลายพี่น้อง เยก่อนได้เต็มถุงแล้วด้วยค่ะ เยก่อนได้เต็มถุงเพื่อนเยก่อนก็ได้เต็มตะกร้าแล้วจ้า เบิ่งพี่น้อง <laughs> พี่น้อง มาเบิงมาเบิงป่าอีหลีอีหลอได้จ้ะมึงเนี่ย ป่าจังไดมาเขียวขจีอุดมสมบูรณ์แท้ค่ะพี่น้อง ไปไปพี่น้องเจ้าก่อนพาพี่น้องลุยนาไปเก็บเห็ดจ้า ค่ะพี่น้อง สิ้นสุดการเก็บเห็ดแล้วนะคะมาเบิ่งผลงานมื้อนี้ค่ะ ถุงหนึ่งเนี่ยบ่ต่ำกว่าสิบกิโลนะพี่น้อง ปาดได้หลายแห้งบ่ค่ะ สดๆออกมาจากป่าพี่น้องลำเลียงเห็ดออกมา อย่างสวยๆเลยนะคะ อีโน่กีกอยใหญ่ๆยักๆเอานะนะคะ นะคะอีกถุงหนึ่ง พี่น้อง โอ้ยได้หลายแห้งพี่น้องมานี่ ไปแล้วค่ะกลับบ้านแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดติดตามที่ก่อนด้วยนะคะสำหรับวิดีโอนี้จากลาท่านผู้ชมไปแล้วกลับบ้านค่ะมันสิคำทางจ้า บ๊ายบาย จ้าพี่น้อง เฉพาะเห็ดหูหนูวันนี้นะคะ เต็มกระมังเลยจ้า ทีนี้ก็สิตากแห้งพี่น้อง ทำเป็นเห็ดตากแห้ง นะคะ จิบไปกินโดนๆพี่น้อง สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีนะจ้าสวัสดีจ้า